Thai living Channel สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาทอดปลาส้ม ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราได้ทำไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดกันดูค่ะว่า ทอดยังไงให้ปลาสวยงามหน้าตาน่ารับประทานไม่ติดกระทะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะปลาส้มของเราเมื่อได้ที่แล้วเขาก็จะมีกลิ่นและรสชาติที่เปรี้ยวนะคะ หอมคล้ายๆแหนมนะคะ เราก็จะโรยด้วยแป้งสำหรับทอดนะคะ โรยให้ทั่วตัวเลยนะคะ เพื่อที่จะนำไปทอดแล้วเขาจะได้มีสีสันสวยงามไม่ติดกระทะ ด้านนอกก็จะมีความกรอบนะคะ ในระหว่างที่รับชมก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พอโรยแป้งทั่วตัวปลาแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำมันพอประมาณไปตั้งไฟให้ร้อนนะคะ ความร้อนเราจะใช้อยู่ที่ปานกลางค่ะ จากนั้นก็นำปลาลงไปวางในกระทะเลยค่ะ เนื้อปลาส้มนะคะ เขาจะมีความสุกง่ายอยู่แล้ว ดังนั้นเราจึงไม่ใช้น้ำมันเยอะนะคะ ทอดไฟพอปานกลางก็โอเคแล้วค่ะ หรือจะนำไปนึ่งนะคะ วิธีนี้ก็อร่อยเช่นกันค่ะ เราก็ใช้เวลาทอดสักระยะหนึ่งนะคะ พอสังเกตดูด้านที่สัมผัสกับน้ำมัน เริ่มที่จะสุกแล้วเราก็กลับอีกด้านค่ะ กลับด้านตัวปลาทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็เช็คว่าสุกดีแล้วหรือยัง จากนั้นก็จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ เห็นไหมคะไม่ยุ่งยากเลย ตัวปลาไม่ติดกระทะ สวยงามเหลืองเป็นสีทองน่ารับประทานมากเลยค่ะ จัดใส่จานเสิร์ฟนะคะ เราก็จะโรยด้วยพริกชี้ฟ้าสีแดงสีเขียว เพิ่มความสวยงามค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยหอมแดงเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ